ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพอกันกับบ่าวฉลามทองเนตรนะครับมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งสวนนะครับกุ้ยช่ายนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ สิพาไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเพิ่นกันนะครับเนาะสอบถามรายละเอียดนะครับพี่น้อง พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนาจ้ะ
พี่นาใช่ไหมครับ
จ้ะ
ตัวนี้คือสวนกุ้ยช่ายใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
ที่ตั้งอยู่ที่ไหนครับตรงนี้
เออที่นี่บ้านหนองสโหน
ตำบลอำเภออะไรครับ
ตำบลจระเข้เผือกอำเภอด่านมะขามเตี้ย
จังหวัดกาญจนบุรีเนาะ
จ้ะ
ปลูกกุ้ยช่ายนี่มานานแค่ไหนแล้วครับ
เป็น10 ปีแล้วนะ
โอ้10 ปีแล้ว
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับปลูกง่ายขายคล่องไหมครับ
ก็ดีนะ เป็นพืชที่ว่าทำแบบมันระยะยาวอะปลูกครั้งหนึ่งเราตัดได้7-8 มีดอ่ะ
โอ้7-8 มีดเลย
อ่าใช่
คือเราจะตัดใบขายใช่ไหมครับ
มันก็ดีกว่าอย่างอื่น ใช่ตัดใบขายมันจะมี 2 พันพันดอกก็มีไอ้พันดอกนั่นก็เก็บดอกขาย
อ๋อ อ๋อเก็บดอกเลย
อ่า เก็บดอกขายอันนี้พันใบพันใบล้วนแล้วก็ตัดต้นขาย
ตัดต้นขาย
อ่า
แล้ว มันจะมีอีกแบบหนึ่งที่เขาไป ช่วงราคาไม่ดีเนี่ยตอนเข้าครอบนี่มันจะเป็นกุ้ยช่ายอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่า ช่วงมันถูกจัดเงี้ยเราก็จะเหมาครอบเหมือนเราจะโละทิ้งละเราก็เหมาครอบไปนั่นเป็นกุ้ยช่ายขาว
อ๋อครอบ อ๋อมันจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็กลายเป็นสีขาว
อ่าใช้กระถางครอบกระถางดำครอบมันจะเรียกเขาเรียกว่ากุ้ยช่ายขาว
แล้วมัน ครับแล้วมันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มนี่ได้มากกว่ากันกี่เท่าครับ
ก็มันพ่อค้าแม่ค้าเขาก็มาเหมาอีกทีหนึ่งนะมาเหมาอีกทีมาครอบมาเหมาก็เป็นไร่ละอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ครอบไป
ครับ
ขายตลาดนั้นเขาก็น่าจะได้เป็นโล100 กว่าอะไรเห็นว่ากันนะ
อ๋อก็ถือว่า
อืม
ได้เพิ่มขึ้นมาอีกเนาะถ้าเราได้ครอบเนาะ
ก็ได้ เหมาครอบเหมาครอบพ่อค้าก็จะมาเหมาราคาแบบครอบไปดีกว่าเราเหมือนเราจะทิ้งเนี้ยแต่ก็มีพ่อค้ามาเหมาครอบ
ครับ
อ่า
แล้ว วิธีการปลูกนี่ปลูกยากไหมครับผม
ก็มันก็ต้องเตรียมดินนะเตรียมดินแล้วก็
อ๋อวิธีการเตรียมยังไงครับ
วิธีการเตรียมก็ต้องไถดินแบบไถดินตากพักไว้สักพักหนึ่งแล้วเราก็ เตรียมพันธุ์มาปั่นร่อง ปั่นร่องก็ไปเตรียมพันธุ์มาขูดพันธุ์พวกเนี้ยก็ ไปทำแบบก็เตรียมปลูกอะสับรากสับใบ
ครับเราได้ลองพื้นพวกปุ๋ยพวกอะไรไหมครับ
มีนะส่วนมากที่บ้านก็จะใช้เป็นพวกปุ๋ยอะไรเขาเรียกปุ๋ยอะไรปุ๋ยคอกอะไรจะเป็นพวกมูลขี้ไก่อะไรอย่างเงี้ย
มีฝุ่นมีอะไรไหม อ๋อปุ๋ยคอก อ๋อเป็น
จะดีกว่าจะถนัด
พวกมูลสัตว์ใช่ไหมครับ
อ่าเป็นพวกมูลสัตว์เนี่ยนะ
เพราะเขาจะเร่งทางใบเนาะ พวก
อ่า
ให้เขียวนะตัวนั้น
ใช่ อันนั้น
แล้วระยะเวลาก่อนที่เราจะได้ขายผลผลิตนี่ใช้เวลาประมาณ
ก็สี่เดือน
กี่วันครับ
4 เดือนนะ
โอ้4 เดือนเลย
บางที่ถ้าเกิดที่มันพร้อมที่ดีที่งามที่ใหม่เงี้ยเขาก็อยู่ที่ประมาณ3 เดือนครึ่ง
3 เดือนครึ่ง
ก็แล้วแต่เราก็ดูผลผลิตของเราว่าเออถ้ามันงามดีต้นยาวแบบพอที่จะขายได้ก็บางคนก็3 เดือนครึ่งก็ขายได้อ่า
ครับผม เดี๋ยวเดินดูด้วยนะ
ได้
ระยะห่างนี่ปลูกห่างกันประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็มันทัดหนึ่ง30 เซนความกว้างอะนะความกว้างของหลุมมันนะ30 เซน
30 เซน
อ่าก็แถวหนึ่งก็จะมีสี่หลุม แถวนึงมีสี่ต้น
แถวนี้ สี่ต้น
อ่าสี่ต้น หลุมหนึ่งเราก็ใส่ต้นพันธุ์ก็สามสี
อื่ ม
ต้นก็จิ้มลงไปหนึ่งหลุม
แล้วปลูกเมล็ดเหรอครับหรือว่าเป็นต้นพันธุ์แบบ
ก็เป็นต้นพันธุ์ขุดจากพันธุ์มันเนี่ยขุดเนี่ยเป็นต้นพันธุ์พันธุ์ใบ
เหมือนแยกหน่อออกไป
แยกหน่อใช่
อ๋อแยกหน่อออกไปปลูก
อ่า
สามต้นต่อหนึ่งหลุม
อ่าสามสี่ต้นต่อหนึ่งหลุม
อ๋อ ครับ
อืม
แล้ว เราลงทุนนี่ ประมาณกี่บาทครับต่อไร่
ต่อไร่ก็น่าจะพันธุ์มันถ้าเกิดซื้อก็โลละ25 บาทหนึ่งไร่หนึ่งไร่ต้องใช้พันถึง400-500
อืม
โลตีไป500 โลก็ไร่ละหมื่นกว่าบาทนะ
อืม ไร่ละหมื่นกว่าบาทอ๋อ
ประมาณไร่ละหมื่นกว่าบาทเพราะค่าแรงก็ค่าดำนี่ก็วาละ4 บาทอีก
อ๋อต้องดำเอาใช่ไหมครับ
ใช่จ้างเขาดำอีกจ้างสับต้นสับใบนี่อีก
<chuckles> อ๋อ
ไร่ละหมื่นกว่าแหละ
ครับ
อืม
โอ้แล้วเราได้รดน้ำเนี่ยมันกินน้ำเปลืองไหมครับมันต้องใช้น้ำมากไหมหรือยังไง
ก็น้ำเราก็ใช้ ไอ้พวกพันใบนี่น้ำมันจะไม่เท่าไหร่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าช่วงฝนมามันไม่ชอบนะช่วงฝนเจอฝนเยอะฝนหนักเนี่ยมันก็จะเน่าใบมันจะเน่าเลยมันจะทิ้งใบตกใบเปื่อยใบเน่าเลยอ่ะ
อ๋อมันจะเปื่อยมันจะอันนี้ใช่ไหมโอ้
เนี่ยช่วงนี้มันเจอฝนหนักใบเน่าเลยมันเน่าเราก็จะเห็นเลยเราก็จะฉีดยาพวกกันเน่าพวกอะไรมันไว้พอมันหายมันก็จะแห้งเห็นปะแห้งเห็นใบ
อ๋อ
ขาดครึ่งเลยเห็นปะขาวๆเห็นปะ
ครับครับ เห็นครับอ๋อ
เออจะเน่าเลยอ่ะมันไม่ชอบฝนหน้าฝนมามันจะเสียหายหมดเลย
อ๋อ มันจะชอบแบบ ชุ่มๆพอดีอย่างงี้ใช่ไหม
มันชุ่มพอดีแต่ถ้าเกิดเจอฝนแรงๆเงี้ยตกแรงๆให้เน่า
อืม เน่าเลย
เน่าหมดมีกี่ดวงก็เน่ายาอะไรก็ฉีดเอาไม่อยู่
อ๋อ ครับแล้วเรื่องโรคแมลงล่ะครับมี
โรคแมลงรบกวนแล้วเหรอ
อะไร ครับ
มันส่วนมากก็จะเป็นเขาเรียกว่าหนอนชอนใบ
มีไหม หนอนใบหนอนชอนใบอ๋อหนอนชอนใบ
หนอนชอนใบ หนอนชอนใบอ่ะเยอะเหมือนกันนะมันก็ระบาดนะ
อ๋อ ครับ
ระบาดระบาดมากเลยหนอนชอนใบอ่ะ
แล้วก็ ค่อยดูแล้วก็ฉีดยา
ใช่
ควบคุมไว้
อ่า
อืม โอ้สุดยอดเลยครับการให้แล้วการให้น้ำนะครับให้ครั้งละกี่ชั่วโมงครับ
มันก็ไม่ใช่ง่าย ครั้งละเราก็ ครั้งละวันละหนึ่งครั้งเราก็ลดแล้วแต่เราดูถ้าเกิดความชุ่มชื้นยังมีเราก็ลดแค่ครั้งละ10 นาที หรือ15 10 ถึง 15 นาที
อืม10 ถึง 15 นาที
อ่า
ก็ต้องดูเอาเหมือนกัน
ว่ามันชุ่มหรือแห้งแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูสังเกตดูดินเราแหละ
อ๋อ
ถ้ามันแห้งไปเราก็ใส่ไปสัก10 กว่านาที15เงี้ย
ครับ
อืม ถ้าเกิดดินยังชุ่มอยู่ว่าไม่แห้งเกินเราก็ลดแค่10 นาทีแค่นั้น
อ๋อ
ถ้ามากเกินก็ไม่ดีมันก็จะไป แฉะไปช่ำเกินมันก็ไม่ชอบอีก
ไปแฉะ <chuckles> ครับ
อืม
แล้วการตลาดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็การตลาดแล้วเหรอ
ครับ
เราทำมาเราไม่ได้ขายเองเราจะให้พ่อค้าแม่ค้ามาซื้อกับเราแต่ว่า
อ๋อเขาจะเหมาเหรอครับส่วนใหญ่
สวนมากก็จะตัดเป็นโลบางเจ้าก็พ่อค้าแม่ค้าบางคนก็เหมา
อ๋อ
แล้วก็
เฉลี่ยกิโลกรัมละเท่าไหร่ครับผม
กิโลเฉลี่ยกิโลมันทำแล้วก็มิดหนึ่งเนี่ยช่วงตอนนั้นมันราคาดีช่วงตอนที่พี่ตัดไปที่ว่าไร่นู้นน่ะนะโล 30 บาท
ครับ อืม 30 บาท
เขาก็จะหักแบบเหลือแบบหักแล้วเหลือเนื้อเนื้อคือหักแล้วเรียบร้อยแล้วอะไรแล้วมันก็จะอยู่ที่23 บาท
23 บาท
อ่า
อ๋อ
23 บาทนะ
ครับ
เรารับเนื้อเนื้อเลยนะ
อ๋อ
แต่ณตอนนี้คือราคามันลงแล้วตอนนี้ก็ถ้าจะหักแล้วจริงๆก็เหลือแค่18
ครับ
บาท เนื้อเนื้อนะ
อ๋อ ครับ
ราคาเต็มก็ซื้ออยู่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ น่าจะอยู่ที่25หรือ20 บาทเนี่ยแหละเพราะมันลงมากแล้วตอนเนี้ย
อ๋อลงมาก
ตอนนี้ผักเนี้ยมันปลูกมาเจอกันแล้วมันก็เป็นโควิดด้วยอะไรด้วยมันก็จะลง
อ๋อคนกำลังนิยมมาปลูกเนาะ
ปลูกกันเยอะมากมันเป็นผักที่ทำเงินกันได้แบบทุกครัวเรือนเงี้ย
อ๋อ อืม
ส่วนมากไปดูทางไหนก็ทุกบ้านก็จะมีแต่กุ้ยช่าย
อ๋อกุ้ยช่ายเนาะ
ใช่เพราะมันปลูกเป็นผักที่ทำเงินได้มันก็ปลูก
อ่า แล้วของพี่นาเนี่ยเฉลี่ยรายได้แต่ละเดือนนี่ตกประมาณเท่าไหร่ครับ
แต่ละเดือนเนาะเหรอเราจะคำนวณยังไงก็คือล็อกหนึ่งมันก็ ตัดแล้วก็4 ไร่เฉลี่ยแล้วมันเหมือนตันหนึ่ง ตันหนึ่งถ้าหักแล้วตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่มันถูก ไร่หนึ่งประมาณตีไปท่านต่ำเลยตันห้า ตันห้าตันห้าถ้าเกิดว่า
อืม
ไร่หนึ่งมัน ตันห้าตีไป20 บาทเนื้อไร่ก็ต้องตกเท่าไหร่30,000ป่ะ
อ๋อและเฉลี่ยไร่ละ30,000ต่ำๆเนาะ
เอ๊ะ อ่ะ
ประมาณนี้
เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่า ตอนนี้มันถูกมันมีมีดหนึ่งอะมีดสองเดี๋ยวพี่จะตีไป15 บาท15 บาทเนื้อแล้วกันอะ15 บาทเนื้อน่าอยู่ที่ประมาณ20,000 20,000กว่าบาทแค่นั้นพอมันถูก
โอ้หมื่นสองหมื่น <laughs> ก็พอหมุนเวียนได้
อืม แต่หมื่นกว่าได้อยู่แล้ว
อ๋อ
หมื่นกว่าได้อยู่แล้ว
หมื่นกว่าบาท
ตีไปหมื่นกว่าได้อยู่แล้วแต่เราตัดได้ถึงสี่ห้ามีด
ตายตัวเลย โอ้มัน
ถ้าเกิดมันขาดอะนะ
ตัดได้ยาวๆเลย
ได้ยาวสี่ห้ามีด
จนกว่าอายุเท่าไหร่ครับถึงจะโละทิ้งมันมี
ก็เราก็ดูถ้าเกิดว่าสี่ห้ามีดแล้วอย่างดงเนี้ยพี่อะสี่มีดไปแล้วว่าเหมือนคล้ายๆต้นมันแบบราคาไม่ค่อยดีแล้ว
อ๋อ
เราก็ครอบทิ้งก็ยังได้แค่สี่มีด
สี่มีด
สี่มีดแล้วก็ครอบทิ้งเลยเหมาครอบทิ้งเลยมันก็จะได้ยันสี่ห้ามีดนะถ้าราคาดีๆมันก็ยังหนึ่งไว้สี่ห้ามีด
อ๋อ อ๋อครับ อายุเขา อายุเขาจะประมาณ1 ปีได้ไหมครับ
ได้
ประมาณปี
มันตัดครั้งหนึ่งมันก็อยู่ที่45 50 วันตัดครั้งที่สองเขาเรียกว่ามีดสอง
อ๋อ อ๋อ
มีดสองเสร็จแล้วมีดสามก็อยู่ได้45 ถึง 50 วันอีกแล้วแหละก็มีดสาม
อ๋อครับ
มันก็45 วันเนี่ยคือก็ตัดได้ต่อมีดต่อมีดอะไรเงี้ย
โอ้แสดงว่าปลูกครั้งเดียวก็อยู่ยาวเลย
ได้เป็นปียิ่งพันดอกก็เป็นปีกว่าพันดอกก็เก็บดอกไปเรื่อยๆอ่า
อ๋อ อ๋อครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
อืมจ้ะ
นี่นะครับผู้ใดสนใจนะครับพี่มีเบอร์โทรไหมครับ
อืม
ขอเบอร์โทรด้วยครับเผื่อ
089
089
2583
2583
2 298 3298
3298
อ่า
อ่า พี่นานะครับ
ฟังชัดไหม จ้ะ
ผู้ใดสนใจนะครับก็เข้ามานะครับสอบถามพูดคุยได้เนาะครับเนาะพี่เนาะ
ได้จ้ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอจบไปซ้ำนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับขอบพี่นาครับขอบคุณครับให้ความรู้กับเรานะครับวันนี้สุดยอดมาก
จ้าสวัสดี สวัสดีค่ะ ค่ะ